อ่ะมาดูเรื่องของอาจารย์วิชา มหาคุณกันบ้าง กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้เป็นประธานเปิดโครงการ Cheat Don't Cheat ภายใต้โครงการยุวทูตปปชแล้วก็มีการเสวนาหัวข้อเมื่อการทุจริตอยู่รอบตัวรัฐหรือเราต้องแก้นะคะ โดยอาจารย์วิชาบอกว่าการทุจริตมีอยู่รอบตัวพบได้ตั้งแต่ที่บ้านเลยค่ะโกหกพ่อแม่จะไปเรียนพิเศษแต่เอาเงินไปทำอย่างอื่น ไปโรงเรียนแล้วโกงข้อสอบแบบนี้เป็นต้นนะคะทีนี้ถ้าคุณพบเห็นการทุจริตแล้วไม่ห้ามปรามแบบนี้ก็ถือว่ามีส่วนร่วมเช่นกันเดี๋ยวไปฟังอาจารย์วิชาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวตกลงตรงไหนมาเพิ่มกันค่ะ
สำนักงานปปช
คำว่าทุจริตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นการรับสินบนอย่างเดียว นะฮะไม่ใช่หมายความว่าเอ๊ะนี่นะเอ่อ เธอเอาไปแล้วเธอก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างที่ฉันฉันต้องการหรือว่าอย่างไปเอ่อไปให้เงินตำรวจ ใช่ไหมครับว่า เราทำผิดกฎจราจร แล้วตำรวจก็รับเงินไปอย่างนี้ถือว่าเป็นทุจริตหรือเปล่าเป็นส่วนหนึ่งของการทุจริตแต่ไม่ใช่ทั้งหมด นะครับการ โกงไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นการแสวงหาผลประโยชน์อย่างเดียว การที่เราช่วยเหลือคนอื่นในทางที่ผิดก็ถือว่าเป็นการทุจริตการโกงเหมือนกันเพราะฉะนั้นการทุจริตการโกงเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นจากรอบตัวเราบรรยากาศรอบตัวเราถ้าทุกคนไม่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยมันไม่มีทางแก้ฮะไม่มีทางแก้เพราะว่า
อ้าว
อ่ะก็ การทุจริตเนี่ยนะคะคืออาจารย์วิชาก็บอกว่าสถิติการคอร์รัปชันที่ปปชดูแลมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการคอร์รัปชันนั้นมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทุจริตเชิงนโยบายของรัฐนะคะเช่นโครงการจัดซื้อเรือและรถดับเพลิงและโครงการรับจำนำข้าว โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยอาจารย์วิชาบอกเลยนะบอกว่า กระบวนการเหล่านี้คนคิดต้องเรียกว่าสุดยอดของความชั่วร้าย
อืม
ทำให้เงินนะคะสี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นล้านบาทหายไปเป็นการโกงที่ยิ่งใหญ่ค่ะหายไปเข้ากระเป๋าพรรคพวกถือเป็นการโกงที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครเอาชนะการโกงที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ได้เลยเพราะว่าเป็นกระบวนการที่มีความรู้ความชำนาญเพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่ไต่สวนก็ต้องมีความชำนาญเหมือนกันนะคะไม่อย่างนั้นจะหาไม่เจอว่าเงินนั้นหายไปไหนนะคะ อาจารย์วิชาบอกว่าเงินที่โกงจากโครงการรับจำนำข้าวส่วนใหญ่ตอนนี้ขนออกไปนอกประเทศแล้วค่ะไม่ได้อยู่ในประเทศต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศซึ่งปปชได้ร่วมมือกับปปชทั่วโลกที่มีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู เอาไว้ด้วยกันนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่า คนที่เขาเอาเงินไปเนี่ยเขาเอาไปฝากไว้ในธนาคารไหนบ้าง โดยปปช.ประเทศนั้นๆก็จะช่วยหาข้อมูลของเงินให้กับเราด้วยนะคะ ทีนี้ มีการถามนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้บ้านเมืองปรองดองทำไมปปช.ถึงไม่ปรองดองบ้าง อาจารย์วิชาบอกว่าเมื่อมีคนที่ทุจริตโกงบ้านโกงเมืองแล้วอยู่ๆจะบอกปปช.ว่าปรองดองเลิกแล้วต่อกันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ จะไปมโนทั้งที่บอกปาเปาว่าคือเลิกแล้วต่อกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะคือถ้าทะเลาะกันแล้วมาปรองดองกันอันเนี้ยใช่นะเพราะว่าต้องอยู่ร่วมแผ่นดินกัน แต่ว่า อะไรก็ตามที่เป็นการโกงปปช.ก็ต้องทำตามหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะคะ
อืม อาจารย์วิชาพูดไปดีมากนะฮะ
ใช่
เงินโกง จากโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันสุดยอดของความชั่วร้ายนะฮะ ฉะนั้นคนที่คิดคนที่ทำก็ยิ่งกว่าชั่วร้ายสินะฮะที่เอาเงินของ เงินของแผ่นดินไป
ใช่
ไปเข้าพกเข้าห่อเป็นเงินของตัวเองและเสร็จแล้วคนที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือชาวนาย้อนหลังกลับไปนะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ชาวนาที่ต้องเจ็บปวดจากโครงการนี้นะฮะ ผูกคอตายไปตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่